สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้าพ่อ
เอาได้โทรหาอยู่บ่คือหลายสายเถอะ
โอ้ยกะโทษละเนาะพ่อ
เพราะว่าเมื่อเช้านี่งานยุ่งหลายก็เลยเอาถิ่มโทรศัพท์ไว้มันหลายงานหลายอย่างหลายก็เลยบ่ได้โทรศัพท์โทรศัพท์มากดเบิ่งเอา มาจังได๋หกสายผมว่าจะดอก
<laughs>
เอ๊ะ
ตามแล้วเนาะพ่อเป็นเออเขาคักเขาแน่ก็เลยตามคัก
โอ้ เอฟ ซี ให้ตาม
จ้า
จะรีบไปไหนจะรีบไปไหนบอก เอฟ ซี เนี่ยจะรีบไปสายสองทุ่มครึ่งมันออก
<laughs> วัยรุ่นใจร้อนเนาะพ่อ
ใจเย็นๆเอาไปเอาไปย่ำไรกับไปซื้อสองทุ่มคือเอานะซื้อทุ่มกลัว
<laughs>
นะ บอกเพื่อนเรียกเขามือเขาขักเขาเนี่ยหน้าน้อยกับมาแต่พื้นแต่พื้น
โอ้ยคักอีหลีพ่องวดมือวันพุธที่ผ่านมานั่นน่ะ
เรียกรถผ้ามาหกเจ็ดออกเจ็ดหก
อืม
ออก วี ไอ พี
จ้า
บนออกบนเจ็ดหก
โอ้
เลขอ่าเก้าเสียนเนี่ยก็มาทั้งหาศูนย์หกศูนย์โอ้แต่เพื่อแต่เพื่อ
<laughs> กระจุยกระจายเลยบ่พ่อ
แมน
โอ
นับกับ้บ่ถือมาหลายหลาย
ปาดโธ่
เออ ล่ามันยังมาล่างก็บนดีอีกเนาะโอ้
จ้า
ผิดแต่คู่กลางทอนเด้อเลขหกตัวน่ะ
โอ้เกือบแม่นพ่อ
เอออันโมเมนต์กันว่าเป็นแปดแปดเดี๋ยวมันจะออกหกตัวนี่เอง
จ้า
มันเอาเลขตองมาขัดไว้สิโอ้ยังมาเสียดาย
โอ้
อ่าละย่ามันได้กะดีใจนับ
จ้าพ่อ
เอฟซีก็ได้ อันย่ามันบ่ได้กะเศร้าเด้เศร้าเด้โอ้ยแล้ว
<laughs>
ผ่อนเป็นน้ำมือเช็ดน้ำตาเนี่ย เคยโศกเคยโศกกะยังว่าผู้เดียว
โอ้มื้อนี้เลขเข้าอีกคักๆพ่อจะแม่นอารมณ์ดีซะ
มื้อนี้บ้านพ่อมันเป็นอากาศดีๆตัวคือจังค่ายฝนสิตก
วอดพ่อทางนี้ฝนตกนี่แหละตกแต่มื้อคืนพู้นน่ะ
โอ้ท่านเจ้า
จ้า
โอ้ยบ้านพ่ออันนี้มันครึ้มซื่อ
โอ้
ๆมันบ่ทันมาฮอดติมัน นั่งรถทัวร์มาหรือนั่งรถอิหยังมาจังน่าฮอด
<laughs>
เอ๊ะ อุดรมาอุบลเด้อไกลเกือบ
จ้าพ่อ
เออมันก็เลยนานฮอด
แม่นจ้า
คือบ่มีเงินค่ารถก็บ่จัก
<laughs>
บ่มีเงินค่ารถก็บ่โทรมาบอก
จ้า
อ้าวเข้าเรื่องเข้าเรื่อง
จ้าพ่อ
เข้าเรื่องเข้าลาววันนี้ลาววิ่งรูด สามกับแปด
ลาววิ่งรูดสามกับแปดค่ะ
นั่นเห็นบ่ล่ะเสือบ่ว่า ถ้ามันมาสี่ห้างวดมันถึงจะสลัดหนีเปลี่ยนขั้ว
จ้า อืม
เห็นบ่ตอนมาเจ็ดเห็นบ่เจ็ดมาบักสี่ตัว สลัดเจ็ดหนีบัดเห็นบ่บ่มาจักตัวเลยเห็นบ่
จ้าพ่อ
บานก็มาตั้งหลักใหม่เห็นบ่ พอตั้งหลักใหม่งวดหนึ่งงวดสองมากับตัวเก่าตามงวดสามมากับตัวเก่าตามเห็นบ่
จ้า
อืมเป็นจังซั่นน่ะเรียกเล่า อย่างว่าเวลาเวลาซื้อนี่ต้องเบิ่งให้ดีๆเวลาถ้าสมมุติว่าถ้าตัวใดมันมาขันขามันสิสลัดทิ่มนี่คืองวดสุดท้ายนี่นะ เออขันมันมา ตัวใดหลายๆนั่นว่างั้นมาเจ็ดสี่ตัวพุ่นเนาะ
จ้า
นั่นล่ะมันก็สิสลัดทิ่มมันก็สิเปลี่ยนเปลี่ยนผัวใหม่เขาบักจังสิเริ่มอยู่นะ
อืม อืม
อืมลักษณะเป็นแบบนั้น สังเกตได้ง่ายให้สังเกต เอฟ ซี ก็ได้สังเกตเบิ่งว่า เลขมันออกแบบใดเห็นบ่งวด งวดบางหันบ่มันเอาเลข เอาแต่เลขเก้ากับเลขสี่เท่านั้นบ่หนีซุ่มตัวเก่าเบิดเด้
จ้า
เออมันเอาตัวเก่าไว้เบิดเลยนะ
อืม
อืม นี่แหละ มันบางเทื่อมันก็เลขหกตัวมันจะเอาสองตัวเหลืออยู่สี่ผลมันซะ
จ้า
บ่เหลืออยู่สี่ก็สิสลับขัวกันสลับไปสลับมาอยู่ในหันล่ะเลขมันซะ ไม่สั่นสอบสอบมือโดนล่ะ อืมเลขลาวมันมันซับขาหลอกเฮาตัว
จ้าพ่อ
อืมคันคันทันบ่ได้นำมันบ่ทัน ตอนนั้นก็ยังหลุดอยู่ลางเทื่อ ลุยปุดลุยแปดลุยอยู่หั่นเสียดอยู่หั่น ลางเทื่อก็เอาตัวเก่ามานำหลังเฮาจังซี่นะ
จ้า
เป็นซั่นเด้ อ้าวสามกับแปดลูด มีสามหก
สามหก
แปดสี่
แปดสี่
สามแปด
สามแปด
แล้วก็ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
หกแปด
หกแปด
หกสี่
หกสี่
อ่านี่แหละหก หกหัวอันตราย
จ้า
แล้วก็ไปที่สามตัว
จ้าพ่อ
สามตัววันนี้ให้ไปสามหัว
จ้า
สี่สามแปด
สี่สามแปด
สี่แปดศูนย์
สี่แปดศูนย์
แปดหกสี่
แปดหกสี่
อ่าเอาไปสาม อ่ามันแตกสามตัว
จ้า
อืม คือครับมันแตกสามตัวเพราะว่าตัวว่าเต็งมันก็ได้เงินหลายบาทเติบเลย
แมนจ้าพ่อ
ตัวการสี่หนึ่งสี่สองสี่สาม
กันไปที่สี่หนึ่งสี่สองสี่สามค่ะ
เออนั่นแหละแล้วก็ไปที่ เก้าเสียนก่อน
จ้าพ่อ
เก้าเสียนนี่จับตาดูให้ดีเดี๋ยวนี้กำลังเดินดีมาก
แม่นจ้า
เออมาหน่อยชวนกันมาหลายคู่อยู่ แปดสองแปดสามแปดสี่
แปดสองแปดสามแปดสี่
เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่
เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่
หกสองหกสามหกสี่
หกสองหกสามหกสี่
อืมเข้ากันหลายคู่อยู่
อืม
อืมฟ้อนเกี่ยวกันดีอยู่ดอกนี่
จ้า
อืมหกสี่ก็ตรงแปดสี่ก็ตรง สามแปดก็ตรง
จ้า
เนี่ยโอ้เป็นตาได้เงินสิเนาะมื้อแรกนี่เนาะ
นั่น
เป็นตาได้เงินอยู่ในนี่มื้อแรกนี่
<laughs>
อืม หกตัวแตกนี่แม่หัวขวนเจ้าของมึง
สาธุ <laughs>
อ้าวทีนี้เลขชุด
จ้าพ่อ
แปดศูนย์แปด
ศูนย์แปด
แปดสี่
แปดสี่
หกสี่
หกสี่
เออเลขชุด จับเป็นอยู่ตัวจับเรียงกันลงไป
จ้าพ่อ
อืมนั่นแหละจับลงไปตามนั่นน่ะยิ่งเคยจับมันน่ะ โอ้ว่าหันงามหลายเว้ย
เขาคักเขาแน่มาอีหลีสามหนึ่งบนว่าสั่นพ่อ
เออ เออสามหนึ่ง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 เป็นแถวเลยเนาะ
จ้า
ลงหอด เลขสองตัวมับ
แม่นจ้าพ่อ
มาเบิ่งโหลคือสวยงามแต่ว่าว่า เออเสียแต่เสียแต่แปดแปดเมื่อวานแปดแปดมานี่เฮ้ยงามคัก
<laughs> ตามก้นเนาะพ่อแปดแปดพ่อให้งวดก่อนพุ่นน่ะพ่อ
แม่นมันมานำก้นน่ะเลย
อืม
มันบ่ประสบบังมันบ่ประสบปานเทื่อมัน แยกทางกันไปอยู่
จ้า
แยกทางเพราะห่างเหินเหมือนกัน
น่ะ
บ่ได้คุยกันดิ
<laughs>
ไม่ได้กอดเข่าคุยกันมันก็เลยแยกทางกัน
จ้า
อืมต้องคุยกันอยู่เรื่อยเด้เลขก็ได้ บ่คุยกันบ่ได้ถึงจะไปคนละทิศละทางนี่
จ้า
อืมตอบตอบตอบมันใส่กันตอบไว้ตอบมันไว้ อ้าวเดี๋ยวชุดก็ได้แล้วตอนนี้ก็ไปน้อย
จ้าพ่อ
น้อยนี่ที่จับชุดไฮเดอร์
จ้า
กับเลขวิ่ง เลขวิ่งนี่แล้วแต่ เอฟ ซี เพิ่นเดี๋ยวไปจับเอา
จ้าพ่อ
อ่าคือที่จำได้ล่ะล่ะจับแบบไหน เออให้ให้แต่เลขวิ่งไป
จ้า
เลขวิ่งก็จับคือเก่านั่นล่ะคู่จับคู่ขี้จับขี้ นั่นแหละ แต่ว่าที่เฮ็ดเลขชุดให้
จ้า
อ่าชุดสี่โต งวดก่อนให้ชุดสามโตไปมันออกอหย่างหกสี่เนาะ
จ้าพ่อ
เออมันก็เข้าคู่นึงอยู่ก็โอเคอยู่เหลียงบ่หลายคู่ และจะมีสามตัวให้ด้วยสองคู่
จ้า
สามตัวจับสามตัวก่อนเจ็ดหกแปด
เจ็ดหกแปด
แปดเจ็ดเก้า
แปดเจ็ดเก้า
เออสองคู่
จ้า
พอแล้วก็เอาสองตัวจะได้สองตัว
จ้าพ่อ
หกแปด
หกแปด
แปดศูนย์
แปดศูนย์
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
แปดแปด
แปดแปดค่ะ
เออ
<laughs>
และไอ้ไอ้สี่คู่
จ้า
เล่นจำนี่กระถือหรอกเขาไม่ถือ
อืม
อืมบ่ต้องไปเรียนหลาย ยังได้ไงได้เฮ่น่ะเขาแน่นอนเลขมือแรกนี่
จ้า
เออมันพัวพันกันอยู่นี่บ่ไปใส่นะ ยังยังบ่ทันให้
เอาอันโตวิ่งตัวรูนห้าน้อยพอไอ้พ่อในเว้าดิจ้ะ
ก็ดีเด้เจ็ดกับสองนี่
อ๋อเจ็ดกับสอง
แม่นวิ่งรูดเจ็ดกับสอง
จ้ะ
มื้อนี้บ่มีเลขรถพามาแต่ว่าสิแต่ว่ามีเลขเข้ามาแต่เช้าเมื่อเช้านี่
จ้าพ่อ
ไปไปเอาถังออกซิเจนมาเมื่อเช้านี่
จ้า
เอาแบกยกลงรถละเห็นเลขอยู่มันคือเลขงามแท้มันเป็นตะยิดตะยิดอยู่นะ
อืม
คิดว่ามันสิออกนะบ่น้อยก็เล่ากันซะ
จ้า จ้าพ่อ
อ่าเลขมันมีเลข สามหกสามแปด
สามหกสามแปด
อ่ะเลขสี่ตัว
อืม สิตั้งชื่อว่าหยังน้อบันเลขมื้อนี่
อ่าออกซิเจนพามา
<laughs>
ตัวถังออกซิเจนเนาะ
จ้าจ้า
อืม ขันหยังเขามานะบ่มันเป็นเลขเบิดเด้
จ้าพ่อ
บ่ว่าแต่รถบ่ว่าแต่หยังขอให้มีเลขติดมานะ
จ้า
ขนาดเบอร์โทรศัพท์เขามาเบอร์แรกก็ยังออกเลขคือกันเด้
โอ้
มันเป็นจังซั่นนี่คือบอกให้ฟังนั่นน่ะมันเป็นจังไดบุมันเป็น กับเลขกับเบอร์นี่มัน เว้าเว้ายากอยู่นะ
จ้าพ่อ
เห็นบ่สังเกตเบิ่งกันมาตรงกับอันเลขลาวนี่นี่เห็นบ่สามหกกับสามแปดเห็นบ่นั่น
แม่นจ้าพ่อแม่นจ้า
เออนั่นแหละมันก็มาเป๊ะกันพอดีนะ
อืม
อืม แต่ปกติแล้วพ่อที่ไปเอาออกซิเจนที่ไปตอนค่ำว่าจะบ่
จ้าพ่อ
อ่าตอนแรง บานมื้อเช้านี่มันเสือกเบิดที่มื้อเช้าก็เลยได้ไปเอาตอนเช้า
จ้า
ได้เลขมานี่ล่ะสามหกกับสามแปดนี่ล่ะ
อืมคือคือพ่อ
อืมพิจารณาเบิ่งคืออยู่โลดจะคืออยู่เรื่อย ให้มันออกให้มันออกซะก่อนแน่โอ้ย
<laughs> เอา หนูก็เบิ่งอ่าความรู้สึกส่วนตัวเนาะพ่องวดเมื่อกี้มันออกแปดกับสามหลายเนาะก็คิดว่ามันสิมายังคือเก่านี่แหละ
เออก็เข้าใจถืออยู่ดอกเรื่องที่ว่ามันหนีเป็นมิตรจัดเด้อสิบอกให้ อืม
<laughs>
เตรียมว่ามันเตรียมว่าให้มันหนีได้ได้
จ้า
ว่ามันนั่น เลี้ยงงัวเด้ อันลักถอนก็ไปไวๆอีกกันนี้ไปหากินกาเขาอยู่เด้
<laughs> ว่ามันมัดไว้ดีแล้วติพ่อ
แม่นว่ามันดีแล้วฝนตกเขาเสาถอนแต่แล้ว
จ้า
คุณไปหากินกาเขาอยู่เนี่ย
อืม
เสียเงินเสียทองซะเนี่ย
จ้า
อ้าวคือสิเบิดทุกอย่างแหละเนาะ
จ้าพ่อ
เอออวยพรให้ เอฟ ซี ก่อน
จ้า
เจ้าของซ่องมุ่นละ ขอให้มีความสุขความเจริญความเจ็บอย่าสิได้ความไข้อย่าสิมี ขอให้ร่ำรวยๆซื้อเลขตัวใดก็พอขอให้ถือเด้อมื้อแลงนี่พากันได้เงินได้ทอง อ่าร่ำรวยร่ำรวยได้อยู่ได้กินได้ซื้อนั่นซื้อนี้ได้ให้ลูกให้หลานไปลงลำลงเรียนชีวิตมันก็จังสิมีความสุขสาธุ ร่ำร่ำรวยๆ
จ้าขอขอบคุณพ่อจ้าที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี จ้า
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ